ครั้งที่แล้วนะคะคุณผู้ชมนุกได้พาคุณผู้ชมไปทดสอบเจ้าสมรรถนะรถ Aion Y Plus ที่ V Group พัฒนาการแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะนุกยืนอยู่ที่ V Group ถลางจังหวัดภูเก็ต ที่นี่มี Aion รุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้า Hypertech ด้านหลังนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการออกรถใหม่ มั่นใจเลือกใช้ฟิล์ม Hi-Kool นะคะ ที่ V Group ถลางจังหวัดภูเก็ต ก็มีฟิล์ม Hi-Kool ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic ตัวนี้ก็มีให้คุณผู้ชมได้ทดสอบสมรรถนะที่นี่ด้วยเช่นกันค่ะ และที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถใหม่เลือกใช้และมั่นใจฟิล์ม Hi-Kool Mazda อนุภาสจังหวัดภูเก็ตค่ะ และสำหรับลูกค้าในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่ต้องการออกรถใหม่มั่นใจเลือกใช้ฟิล์ม Hi-Kool ค่ะ สามารถมาออกได้ที่นี่นะคะ V Group Mitsu Auto Sale จังหวัดภูเก็ตค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ต้องการออกรถใหม่มั่นใจเลือกใช้ฟิล์ม Hi-Kool ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดรวมไปถึงฟิล์มรุ่นไหนนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งข้อมูลมานะคะ สอบถามได้ที่แฟนเพจ Hi-Kool Film Thailand ด้านล่างนี้นะคะ เรามีแอดมินคอยตอบข้อมูลให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะสำหรับเทปหน้าเราจะไปทดสอบสมรรถนะรถหรือฟิล์มที่พื้นที่ใดจังหวัดใด หรือรถรุ่นไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะ